ทำงานแล้วก็เครียดอยู่มากใช่ไหมคะ ลองถามตัวเองสิคะว่าเรามี work life balance ดีหรือยัง ก็ประโยชน์ของการ work life balance ที่ดีนะคะ มันทำให้เรามีความสุขมากขึ้น ก็หมายถึงการปรับสมดุลระหว่างการทำงานกับชีวิตส่วนตัวเนี่ย มันโอเคหรือยัง โอเคหรือไม่โอเคก็หมายความว่าเรามีความสุขกับงานที่เราทำ แล้วเวลาที่เราพักผ่อนเราก็มีความสุขเหมือนร่างกายได้ boost ได้แบบพักผ่อนเต็มที่เตรียมที่จะมาทำงานแบบ happy ประโยชน์ของ work life balance นะมันก็ทำให้สุขภาพกายสุขภาพจิตเนี่ยดีขึ้น ช่วยให้ชีวิตเนี่ยมีความสุขมากขึ้น เพราะว่าการทำงานไปเยอะๆมากๆเนี่ยก็ส่งผลเสียทั้งต่อกายแล้วก็ต่อจิต ไปอ่านเจอมาเขาบอกว่าวิธีการสร้าง work life balance ที่ดีนะ ต้องเริ่มต้นจากข้อแรก เราต้องตั้งเป้าหมายในแต่ละวันว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้าง และค่อยๆจัดลำดับความสำคัญนะ เพื่อใช้เวลาอย่างเป็นประโยชน์อย่างคุ้มค่า และจะทำให้แบบว่างานเสร็จตรงเวลา ข้อ สอง เราต้องเคารพความรู้สึกของตัวเอง หมายความว่าเวลากลับมาจากทำงานแล้วเนี่ย เราต้องหยุดคิดเรื่องงานนะ ให้ร่างกายให้สมองได้พักผ่อนจริงๆ ทำงานที่เราชอบบ้าง หาอะไรที่มันไม่ให้แบบสมองมันผ่อนคลาย เพื่อเป็นรางวัลนะคะ กับความอดทนกับความขยันของเราที่เราตั้งใจทำงานมาทั้งวัน เวลาทำงานก็ทำจริงๆ เวลาพักก็พักจริงๆค่ะ ข้อ สาม ต้องเรียนรู้ที่จะต่อรองหรือว่าแบบปฏิเสธการขอความช่วยเหลือบ่อยๆ จากบางคนที่รู้สึกว่าเขาก็ทำเองได้นะงานเนี้ย แต่เขาก็ให้เราทำตลอดเลยอะข้อ สี่ อย่าลืมใช้เวลากับคนรอบตัวนะคะ คนสำคัญของเรานะคะ อย่างเช่นคนในครอบครัวเนาะพ่อแม่ลูกสามีภรรยาแบบนี้นะคะ อย่าลืมความรู้สึกของเขานะคะ อย่าทำงานจนลืมความรู้สึกของคนที่คุณรักและคนที่รักคุณนะคะ ห้า ใส่ใจกับตัวเองมากขึ้นนะคะ ให้เวลากับตัวเองบ้าง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ หาเวลาไปออกกำลังกาย นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ หรือว่าทำกิจกรรมอะไรที่เราชอบ เพื่อผ่อนคลายความเครียดนะคะ แล้วก็เตรียมร่างกายจิตใจนะคะ ให้พร้อมในการใช้ชีวิตประจำวันต่อไปค่ะ ลองดูนะคะทุกคน work life balance มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยค่ะ